เปิดชีวิตคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ฮ่องกง เธออาศัยอยู่กับลูกชายของเธอ ซึ่งได้พามารีวิวห้องพักในราคา 15,000 บาท ภายในห้องพักนั้นจะเป็นอย่างไร ทำไมห้องครัวและห้องน้ำถึงซ่อนอยู่ใต้เตียงนอน Khaosod Recap จะเล่าให้ฟังค่ะ เรื่องราวนี้ค่ะถูกเผยแพร่โดยบล็อกเกอร์ในโตอินของฮ่องกง ที่ถ่ายทอดชีวิตของคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวคนหนึ่ง ที่ใช้ชีวิตอยู่ในย่านซัมชุยโป คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวได้พาไปชมห้องที่เธอพักอาศัยอยู่ โดยทั้งห้องมีขนาด 4 ตารางเมตรเท่านั้น เล็กชนิดที่ว่าเดินเข้าประตูไปเพียง 4 ก้าวก็เดินถึงด้านในตัวห้อง แต่ขอบอกว่าภายในห้องนี้มีสิ่งของเครื่องใช้อำนวยความสะดวกครบครันสำหรับแม่และลูกชาย ไม่ว่าจะเป็นเตียง ห้องครัว ห้องน้ำ หรือโต๊ะสำหรับให้ลูกนั่งทำการบ้าน เราไปดูกันค่ะว่าเธอจัดสรรห้องได้ยังไง ห้องนี้อยู่บนชั้น 7 ของอาคารแห่งนี้ ที่นอนสำหรับแม่ลูก เธอใช้เตียงที่ตั้งไว้ให้สูงกว่าพื้นมาก แต่นิดเดียวก็เกือบจะถึงเพดานห้องแล้ว เวลาขึ้นไปนอนก็ต้องปีนขึ้นไปค่ะ ส่วนใต้เตียงนั้นคือห้องครัวและห้องน้ำที่ตำแหน่งตั้งอยู่ติดกัน ทุกคืนเธอและลูกจะนอนเบียดกันบนเตียงเล็กๆ ส่วนบริเวณริมผนังบนเตียงก็ยังวางตู้เก็บของ รวมถึงแขวนเสื้อผ้าไว้ที่ราวใต้เตียง คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวเล่าให้ฟังว่า เธอได้อาศัยอยู่ในฮ่องกงมา 8 ปีแล้ว ค่าใช้จ่ายต่อเดือนนั้นก็ประมาณ 10,000 ดอลลาร์ฮ่องกง หรือประมาณ 46,000 บาท เธอจึงจำเป็นต้องเลือกห้องเช่าที่ขนาดค่อนข้างแคบห้องนี้ เพื่อแลกกับค่าใช้จ่ายประจำวันเพื่อให้มันประหยัดลง เพราะว่าค่าเช่าห้องที่ฮ่องกงนั้นมีราคาสูง ติดอันดับค่าเช่าอสังหาริมทรัพย์ที่แพงที่สุดในโลก แม้จะมีพื้นที่จำกัด แต่ห้องก็มีขนาดใหญ่พอที่จะให้คนเข้ามาอยู่เพิ่มอีก 3-4 คน เพื่อนๆของลูกชายจึงสามารถมาเล่นที่บ้านได้ แต่เมื่อกาลเวลาผ่านไป ลูกชายของเธอก็เริ่มโตขึ้น ตอนนี้เธอก็คิดเผื่ออนาคตแล้วว่า คงถึงเวลาที่ต้องขยับขยายที่อยู่อาศัยไปห้องอื่น ที่มีเนื้อที่มากกว่านี้ เพราะวันใดวันหนึ่งเธอก็ต้องให้พื้นที่ส่วนตัวกับลูกชายด้วย โดยห้องนี้อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีราคาต่อเดือนที่ 15,000 บาท ลองเทียบเล่นๆกับค่าเช่าคอนโดในไทย ถ้าราคาหลักหมื่นก็จะได้ห้องค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียว แต่นี่คือฮ่องกง คำถามย้อนกลับไปคือ คุณแม่คนนี้ต้องได้เงินเดือนเท่าไหร่ เธอถึงเต็มใจอยู่ในห้อง 4 ตารางเมตรด้วยทัศนคติที่คิดบวกอยู่ตลอดเวลาแบบนี้ Khaosod Recap สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากกว่า 19 ล้าน follower อย่าลืมติดตามคลิปดี ๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook Twitter Instagram YouTube และ TikTok และตอนนี้แฟนเพจ Facebook สามารถส่งดาวเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานข่าวสดได้แล้วนะคะ